นี้ก็มาได้เลย เกาะนวลสะอาดมาก น้ำใสแจ๋วเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูนาพามึนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่พัทยาค่ะ วันนี้นะคะหนูนาเลือกมาจอดรถทางด้านซ้ายมือของแหลมบาลีไฮค่ะ ที่นี่จอดรถฟรีค่ะ
แต่ว่ามันจะร้อนนิดนึง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ คนก็เลยแบบเยอะไปหมดเลย
มองหานะคะ ทะเลที่ใกล้กรุงเทพหนูนาแนะนำที่นี่เลยค่ะเกาะล้าน ที่สำคัญนะคะ เกาะล้านอยู่ใกล้กรุงเทพมากเลยค่ะ
มาถึงนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปขึ้นที่เรือแล้วก็จ่ายเงินที่เรือได้เลยค่ะ พี่ไปเรืออะไรกันพี่สปีดโบ๊ทออกเลยนะ รีบเดินหน่อย10 นาทีเรือจะออกแล้ว เร็ว และเราก็ขึ้นเรือได้แล้วนะคะ โดยที่ทันเวลาด้วย ทันเวลา เกือบไม่ทัน วันนี้เราจะไปหาดตะแหวงกันค่ะ
หนูนานะคะมาขึ้นเรือที่แหลมบาลีไฮค่ะ ค่าโดยสาร 30 บาทต่อคนค่ะ อันนี้จะเป็นตารางเดินเรือของแหลมบาลีไฮนะคะ หรือว่าทุกคนเข้าไป search ใน Google ได้เลยค่ะ
นู่นนะคะ อันนั้นจะเป็นเกาะล้านที่เรากำลังจะไปจ้า ถึงแล้วค่ะจะอ้วก ประมาณ 40 นาที ถึงแล้วที่นี่คือหาดตาแหวงนะคะ เป็นท่าเรือหาดตาแหวง เขา ปลาเต็มเลย ปลาซาดีน เยอะเลย ข้างล่างเต็มเลย
หาดนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเช่ารถมอเตอร์ไซค์ออกไปเกาะอื่นค่ะ สามารถลงเล่นน้ำที่เกาะนี้ได้เลย หรือว่าจะอาบแดดหรือว่านั่งถ่ายรูปนะคะ แล้วก็นั่งเรือกลับที่หาดนี้ได้เลยค่ะ จบครบในที่เดียวก็หาดตาแหวงนี่เองค่ะ ที่นี่คือสะพานไม้สังวานนะคะ เป็นสะพานไม้ที่เชื่อมต่อกับหาดตาแหวงค่ะ ไปหาดสังวาน สามารถเดินถ่ายรูปสวยๆกับวิวสะพานได้เพลินๆ แล้วก็อย่าลืมเดินไปถ่ายรูปที่หาดสังวานด้วยนะคะ ที่หาดสังวานก็เป็นหาดที่ไม่ใหญ่มากค่ะ คนไม่พลุกพล่านนะคะ แล้วก็มีโขดหินที่สวยงาม สามารถนั่งถ่ายรูปสวยๆกับโขดหินได้เลยค่ะ
ไม่ได้ซิ่งหรอกแม่แต่มันขึ้นเขาไม่ไหว ได้รถมาแล้วนะคะ300 บาท ได้ทั้งวันไม่ต้องเติมน้ำมันด้วย สามารถคืนที่หาดหน้าบ้านได้เลยเราก็ขึ้นหาดหน้าบ้านกลับได้เลย แลกบัตรประชาชนไว้1 ใบเดี๋ยวเขาจะเอาไปคืนให้แล้วเราก็ขับเที่ยวเกาะล้านจ้า ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปนะคะหาดตะแหวงสวยมากน้ำทะเลคือใส ใสจริงๆ ทางลง แต่ดูในกล้องมันเหมือนไม่ค่อยชันเลย ตรงนี้เป็นหาดหน้าบ้านแม่ มันจะมีพวกวัดแล้วก็โรงเรียนด้วย เราเลี้ยวเลย มาดูสมรรถภาพพลิกขึ้นเขา ชะลอทำไมอ่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่หาดเทียนค่ะ ไปเล่นน้ำที่หาดเทียนกัน มาถึงแล้วค่ะหาดเทียน จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินสะพานไม้ไปยังหาดเทียนกันเลยค่ะ
พอมีเบียร์ขับนิ่มนะ เมื่อก่อนสะพานตรงนี้จะเป็นสะพานไม้นะคะ พอมาเป็นสะพานปูนไม่สวยเลย เนี่ยเมื่อก่อนเป็นสะพานไม้อย่างเงี้ยหมดเลย สวย ดูทะเลสิคะ
สะพานไม้หาดเทียนนะคะ เป็นสะพานไม้ที่ทอดยาวเรียบริมทะเลค่ะ ตอนนี้น่าจะกำลังปรับปรุงอยู่นะคะ หาดเทียนก็เป็นอีกหนึ่งหาดที่สวยงามมากนะคะ ทะเลใสมากๆเลยค่ะ เราจะมองเห็นเม็ดทรายนะคะ อยู่ด้านล่างได้เลย ชายหาดนะคะยังทอดยาวมากกว่าครึ่งกิโลเลย แล้วก็จะเดินเล่นริมชายหาดเล่นน้ำหรือว่านอนอาบแดดนะคะ ถ่ายรูปชิลๆชิคๆนะคะ สวยๆได้เลยค่ะ วันนี้นะคะน้ำทะเลลงมากๆเลยค่ะ ปกติน้ำทะเลจะอยู่ติดกับต้นไม้ริมหาดเลยค่ะ และนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวมายืนต่อแถวกันถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีใครมาถ่ายรูปแล้วจ้ะ
น้ำใสมาก ยังไม่ได้ถ่าย เออ ไป ใครบอกน้ำไม่เค็มน้ำเค็มมาก เค็มแบบเหมือนเติมเกลือ ท้ายเกาะตรงนี้มีชิงช้าด้วยนะคะ นี่ มานั่งได้เลย ดีจัง อุ้ยทำไมมีแต่ขยะ เขามาทิ้งกันทำไมอ่ะ หรือว่าน้ำมันซัดขึ้นมา เฮ้ย แต่ว่ามันมีแต่ขวดนะ ดูดิ มุมลับมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ แต่ก็เดินระวังนะ ถ้าเกิดไอ้นี่ลื่นๆก็ ระวังลื่นได้ เอ้ย ตรงนี้เดินเข้าไปที่หาดได้เลย ตรงนี้สวยอ่ะ
เล่นน้ำกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อหาดอื่นกันดีกว่าค่ะ ทางลงตรงนี้คือชันมากนะคะ ใครขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาค่ะ ขับไม่แข็ง ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากเลยค่ะตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดแสมนะคะ
หาดแสมนี้นะคะ จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เป็นหาดที่นิยมของนักท่องเที่ยวเลยค่ะ
สะพานอันนี้อยู่ที่หาดแสมนะจ๊ะ ใครจะมาถ่ายรูปตรงนี้ก็มาได้เลย
ไปกันต่อเลยนะคะ เราจะไปจุดชมวิวกังหันลมค่ะ คนที่ขึ้นมาจุดนี้นะคะ ต้องขับรถแข็งๆเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างชันมากเลยค่ะ
ทางชันมากนะคะ ถ้าใครขับรถไม่แข็ง อันตรายมากเลยนะจ๊ะ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ สุดจัด
จุดชมวิวกังหันลมนะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับหาดแสมเลยค่ะ ด้านบนของจุดชมวิวค่ะ ก็จะสามารถมองเห็นวิวสวยๆของหาดต่างๆของเกาะล้านได้เลย แล้วก็ยังมองเห็นกังหันลมค่ะ และสามารถมองเห็นอีกฝั่งของพัทยาได้อีกด้วยค่ะ ขึ้นมาถ่ายรูปวิวบนนี้นะคะคือสวยจึ้งมากค่ะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยที่มันมีเนี่ยมันมีเส้นเนี่ยตรงนู้นอ่ะติดเขาใช่ไหม
วิวสวยมาก ด้านล่างจะเป็นหาดแสมนะคะ แล้วก็จะมีกังหันลมด้วยตรงนู้น ดูเขาสิ ฉันรักเขาจัง
ทางลงก็ยังชันอยู่นะคะ ใช้ความระมัดระวังในการขับรถด้วยค่ะ
มันหักไง หักมุมไง
อ๋อไอ้โค้งเมื่อกี้เลย
ดูวิวดิ แต่ว่าอันตรายมากๆเลย ล้อด้วยไม่ทัน
อืม
ถ่ายไม่ทัน
ไม่ใช่
มันไม่ลงทางเมื่อกี้อ่ะ
มันทางสวนกัน
อันนี้ก็สวนกันเหมือนกัน
เนี่ย
อันนี้ก็ทางสวนกัน ดูลูกศรดิ
อ่า
คันหลังคือร้องดังมากอ่ะ ขับขี่ปลอดภัยระมัดระวังกันด้วยนะคะ
และหาดต่อไปนะคะ เราก็จะไปหาดนวลกันค่ะ
เลี้ยวนี่แหละ แต่ว่าโค้งเยอะจัง ถึงแล้วค่ะ หาดนวล
หาดนวลนะคะ เป็นอีกหนึ่งหาดที่เงียบสงบมากค่ะ มีนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมากนะคะ ใครชอบเป็นแบบว่าบรรยากาศส่วนตัวนะคะ หนูนาแนะนำหาดนี้เลยค่ะ
มีเปด้วย เกาะนวลสะอาดมาก น้ำใสแจ๋วเลย
หาดต่อไปที่เราจะไปนะคะ ก็จะเป็นหาดตายายค่ะ แต่ก่อนจะถึงหาดตายายนะคะ ก็จะผ่านท่าเรือหน้าบ้านก่อนค่ะ ท่าเรือหน้าบ้านนะคะ ก็เป็นท่าเรือหลักสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยค่ะ ที่นั่งมาจากแหลมบาลีไฮนะคะ มาถึงเกาะล้านนี่เองค่ะ ท่าเรือหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีทั้งร้านอาหารที่พัก แหล่งขายอาหารสดนะคะ ร้านนั่งชิลต่างๆนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือเซเว่นค่ะ แม้จะไม่มีชายหาดสวยๆนะคะ แต่ก็มีที่พักสวยๆ ที่ยื่นออกไปในทะเลหลายที่นะคะ สามารถนอนชมวิวดูทะเลเหมาะกับการมาพักผ่อนสุดๆเลยค่ะ
ถึงแล้วจ้าหาดตายายตัวนี้ อันนี้เป็นหาดสุดท้ายนะคะ รับพ่อเหรอลูกไปรับพ่อดิ
หาดตายายนะคะ เป็นอีกหนึ่งหาดค่ะที่หนูนาชอบมากๆเลย เพราะเป็นหาดที่เงียบสงบมากๆเลยนะคะ แม้จะเป็นชายหาดที่เล็กค่ะ
หาดตายายนะจ๊ะ
แต่ก็มีความสวยงามมาก ตอนนี้ค่ะยังมีน้องหมาวิ่งเล่นกันสนุกสนานเลยค่ะ
หมาทะเล หมาเต็มเลยหาดเนี้ย
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปค่ะ มีทั้งต้นกระบองเพชร มีทั้งโขดหินนะคะ ให้มาถ่ายรูปกันแบบสวยๆเลยค่ะ และนี่ก็คือหาดแรกและก็หาดสุดท้ายของเราค่ะ ก็คือหาดตาแหวงนะคะ เป็นหาดที่คึกคักมากๆเลยค่ะ อยู่บนเกาะล้าน เรียกได้ว่าถ้าไม่มาหาดนี้นะคะ ก็คือจะมาไม่ถึงเกาะล้านเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ พร้อมทั้งกิจกรรมทางน้ำที่สนุกสุดเหวี่ยงค่ะ อย่างสกูตเตอร์ เจ็ตสกี banana boat และอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ และทุกอย่างที่หนูนาพูดไปนะคะ ก็หาได้ที่เกาะล้านนี่เองค่ะ เดี๋ยวหนูนาก็จะคืนรถมอเตอร์ไซค์ที่เกาะนี้นะคะ แล้วก็นั่งเรือกลับท่าเรือแหลมบาลีไฮกันค่ะ กลับแล้วนะคะ หนูนามาแบบ one day trip ค่ะ หากใครอยากมาเที่ยวทะเลสวยๆค่ะ อยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ ขับรถมาแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ได้มาเดินเล่นชิลๆ เล่นน้ำหาดทรายขาวๆนะคะ พร้อมทั้งกิจกรรมทางน้ำอีกมากมายนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเกาะล้านนั่นเองค่ะ และวันนี้หนูนาต้องลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องหนูนาพามึนด้วยนะคะ คลิปหน้าจะได้ไม่พลาดว่าหนูนาจะพาไปเที่ยวไหนอีกค่ะ บ๊ายบาย